ยังไม่หมดแหละ
มีหลายๆที่เป็นพวกแว่นขยายอะแบตเตอรี่
ยังพอเหลือเพราะมันจะชาร์จอย่างนี้ในตัวลูก
ฮะ
80% รวมถึง
ป้า
ชาร์จอยู่เหรอ
ใน ก็มีกล้อง
เดี๋ยวเราจะเอาไป
ที่ใช้ในการถ่าย
แบตเท่าไหร่
ดู กล้องตัวนี้ครับ
แบตเยอะลูกเป็นแสนอะ
ดีมากับด้วยนะครับก็ถือว่า
แบตสอง
work ลองมาแบบเครื่องใหญ่แล้วก็พิเศษ
หา 200,000ใช่ไหมที่วาย หรือหลังบ้านอะ
เราจะใช้เมนูที่มีแรงบันดาลใจนะครับจากสีสัน
ฮะ
รอ
เอาโอเคป่ะ
ของแมลงซึ่งมดแมลงสองเมนูนี้ครับจะมีไฟจากผีเสื้อกลางคืนทั้งสองชนิดนะครับตัว
เดี๋ยวหรอก เฮ้ยพ่อใส่รองเท้าก่อน
ขอถือกล้องถือกล้อง
แรกนะครับเป็นมดหัวกะโหลกนะครับหรือว่าเมนูคลีโอ
มึงไม่ต้องถือหรอกลูกเดี๋ยวพ่อเอง
รอถือ
พาเทียเพียนัตตี้ซึ่งคลีโอเพียมันเป็นชื่อ
อยากถือ
เดี๋ยวก่อนสิลูก
การบินของผีเสื้อตัวนี้เลย
ให้พ่อถือ
เมนูที่สองจะเป็นลูมิโคซาครีมครีม
แบตเหลือสองแล้วพ่อ
นี่แมวเห็นไหมฟูจิ
เราใช้สีด้านบนของเขาครับที่มีความเขียวเป็นก้านเขียวแล้วก็ด้านล่างที่เป็นสีชมพูแดงเป็นสตรอเบอ
อันนี้แมวฟูจิ แมวที่บ้าน
พ่อหันกล้องให้ตัวเองดิหันกล้องหัน
รี่
เออรู้แล้ว
เดี๋ยวจะเห็นกล้องยัง
เออใช้ได้
นี่ไงไป
แล้วตอนนี้ก็ เป็นบริเวณบ้าน
บ้าน
เฮ้ยมันทำไมไม่กล้องมันไม่ได้วะ
ไม่มันนี่มันพักกล้อง
แล้วใส่ผิด เออ
เปิด นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่กับพ่อเรานะ
บอกชัดพูด
พ่อมันจะ
ให้ชัดชัดคำที่ดิ
ไปถ่าย
เออพูดให้ชัดชัดคำที่อยากพูดอ่ะ
พ่อหันกล้องให้ตัวเอง
เออ เอาก็ให้หาตัวเองอยู่นี่ไงลูก เห็นปะ
โชว์มาดิ
เฮ้ย เห็นปะเนี่ย ยา ทะลึ่งมึงไปไหนแล้วมึงอะ
พ่ออย่าไปเตะมัน
ไม่เป็นไรเราต้องมีเมตตานะครับ มาลูกมา ยูโรมาเล่นกับพ่ออะไรอะไรเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกอย่าทะลึ่งสิลูก
เดี๋ยวหนูถ่ายให้เดี๋ยวหนูถ่ายให้
เออ
นี่นะคะ
อย่าทะลึ่งเออมา โอ้ โหมันดีใจเว้ย เอออย่าที่ลูกไอ้มึงอย่าข้างสิลูกไอ้หนูใช่ ไอ้เยี่ยมหมาจะข้างเอามาอ้าว มาลูก ดีมาก เดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉย
อืม
อยู่เฉยลูก ยังไม่ได้แปรงฟันเลยมั้งเนี่ยอยู่เฉยลูก อยู่เฉยนะลูกมีสติที่ลูกตั้งสติที่ลูก ไอ้หนู ยูโรตั้งสติที่ลูกมึงอะขาดสติอยู่เรื่อยเลย เออกูอุตส่าห์พานั่งสมาธิอยู่เรื่อยลูกวิปัสสนาที่ลูก นั่งเจริญสมาธิ
ตอนนี้พ่อเราทะเลาะอยู่กับหมานะคะ
ไม่เอา เออมีสติลูก อ่ะทิ้งตัวลูก เอออย่าพึ่ง อุ้ยกระดอนแหลมเปียบ มาเร็วเฮ้ยมา เร็ว เฮ้ย เดี๋ยวทำท่าเดี๋ยวก็หมูหันลูก
พ่ออย่าไปทำมันอย่างนั้น
ไม่เป็นไรเราฝึกมันลูก
พ่ออย่ามันเจ็บ
ไอ้ยูโร มึง มาเร็ว ดีมาก ขึ้นมาลูก ใจเย็นที่ลูกมีสติกูสอนมึงหลายครั้งแล้วให้หนูมีสติที่ลูก เดี๋ยวมีสติ มีสติตั้งสมาธิลูก ใจเย็น ใจเย็นลูกไอ้หนูใจเย็นนะครับเดี๋ยวก่อน มีสติ อย่ายูโร
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะทำไมพ่อเราเล่นกันอย่างนี้
อ้าวยูโรมีไหมพ่อ มา ข้ามไปพ่อดีมากลูกหนูไปข้ามไปพ่อไป ข้ามไปพ่อ ดีมากลูกมึงเก่งมากลูกเป็นอย่างที่พ่อคิดทุกอย่าง เก่งมาก
ยูโรครับ
มาสอนมันพ่อสอนเองกับมือลูกมันเป็น อ่ะถ่ายยูโรเอาเตรียมลูกไปข้ามไปพ่อ มาข้ามมาข้ามมาลูกโอ้เยี่ยมมากลูก เยี่ยมมาก โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนโอเคสวัสดี
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
มายูโรมาไว้ไหมเขา